เออหนังนะ
เออ เริ่มเลย โอเค
เราจะมาทำอะไรอะครับ
อ่าวันนี้ค่ะฉลอง สี่สิบ ปีแมคโดนัลด์เป็นไงบ้าง
เชิญทางครับ
ครับก็บรรยากาศน่ารักครับสีสันสดใสก็คือเห็นตั้งแต่เช้าผมก็มานั่งถ่ายนะฮะถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงเดี๋ยวเก็บไว้ลง
ใกล้ ใกล้เลยครับ
อ่า
น่ารักมาก
เออต้าห์อู๋คะ
ครับ ก็ได้เห็นแบบว่าวันนี้มันมีมันมีคอลเลกชันที่ที่เป็นของแฮปชุด Happy Meal ที่
อืม
ที่เขารวบรวมมาแล้วก็ประวัติความเป็นมาแบบว่าหลาย ๆ ปีหลาย ๆ ปีเนาะมันทำให้อย่างผมเองอ่ะก็ได้แบบได้มานั่งดูมานั่งย้อนกลับไปว่ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืม
ก็เป็นอีกอีกหนึ่งโอกาสดีๆครับที่ครบรอบ สี่สิบ ปีที่อยู่คู่กับคนไทยมาแล้ว หวังว่าก็ต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นรุ่นพวกเราหรือว่ารุ่นเด็กๆ Gen Alpha ต่อไปก็คงเป็นอีกแมคโดนัลด์ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของทุกๆคนครับ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะขนาดน้องนีน่ายังรู้จักชุด Happy Meal แล้วแบบโอ้โหแบบผูกพันมากผมว่าเชื่อว่าเด็ก
เออ
Gen Alpha ก็จะแบบแมคโดนัลด์เนี่ยผูกพันแน่นอน
เมื่อกี้พี่อาร์
ยาว
Gen Y แต่มาม้าผม Baby Boomer เนี่ยเขาก็เขาก็รู้จักนะ
ๆเขายังรู้จัก ก็ทุก gen นะครับ
ใช่
ใช่
เรียกว่าเมนูโปรดเล่นอยู่ในใจเนาะแมคโดนัลด์อะไรบ้างคะเมนูโปรด
เมนูโปรดของผมจริงๆก็ถ้าผมชอบนักเก็ตไก่มากชอบกินนักเก็ตมากแล้วก็กินถ้าผมจิ้มนะผมจะชอบจิ้มกับชีสแล้วก็มีมีซอสซอสพริก
อ่า
เออซอสพริกแล้วก็ถ้าสมมติของหวานผมจะชอบกินแบบสตรอเบอรี่ซันเดย์
อ่า
ชอบมากเนื้อเนื้อมันละมุนมาก
เออถูกครับ
โอ้โหต้องเป็นไก่ทอดอยู่แล้วเพราะพวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
เอ้ย
ก็คือไม่ต้อง
เออไก่ทอดแม็ก
tie-in เลย ขายเต็มเต็มเลย
ใช่ ใช่มันอร่อยจริงอ่ะ
อ่า โอเค
แล้วมีช่วงอารมณ์เก็บสะสมของเล่นเขาไหม
เออ
อุ้ยจะผมก็อยากเก็บแต่อย่างที่บอกไปเลยว่าช่วงถ้าเป็นแต่ก่อนใช่ไหมผมอยากมาเก็บอ่ะผมอยากได้ของเล่นอ่ะผมโดนแน่นอน
อ่า
ซื้อแบบซื้อเอากินไม่ได้ซื้อเอาของเล่นผมจะโดนว่าแบบนั้น
อ่า
โดนสอนแบบนี้
แต่ถ้าแบบนี้โตแต่ถ้าตอนนี้โตขึ้นมาก็พร้อมเก็บทุกอย่างเลยครับ
เอ
เอ
เอ๊ อ
อ ได้ได้ได้หมดละ สามารถอะไรอะไรก็ได้ของ
ใช
Happy Meal เนาะ
่
มันมีมันมีร้านนะที่เขาขายแบบ feel แบบของแบบ
เนี่ยข้างหลังข้างหลังคือแบบว่าเนี่ยน้องสนุปที่จริงอะสนุปบ้านบ้านอีผมมีเยอะมากเลย
Happy Meal ใช่ Mermaid Mermaid
อ่าอ่ะฝากแมคโดนัลด์หน่อยครับผม
ครับผมก็ฝาก McDonald's ด้วยนะครับ สี่สิบ ปี McDonald's ก็จริงๆก็ โอ้โหคืออยากให้อยู่กับคู่กับคนไทยไปคืออยู่ไปนานๆอยู่แล้วแหละแต่ว่าคือขอให้ยอดขายปังๆแล้วก็ขอให้แบบว่าพี่ๆพนักงานทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบไปนานๆเลยนะครับ
ครับก็แม็กไทยนะครับผมเชื่อว่าอยู่ในความทรงจำใครหลาย ๆ คนครับก็ไม่นึกนึกอะไรไม่ออกนะครับหาความสุขไม่ได้มาเจอได้ที่แมคโดนัลด์
ใช่ครับ
โอเคอ่ะพูดถึง fan con ที่เพิ่งผ่านไปบ้าง
ครับ
คุย feeling วันนั้นมัน fulfill สุดๆเนาะ
อ๋อที่เพิ่งจบไป
ที่เพิ่งจบไป
ใช่ครับ
ครับก็โหสนุกนะเป็นอะไรที่ ก็อะไรแบบว่าได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็รู้สึกแบบผมผมตื่นเต้นมากกว่านั้นคือมันเป็นแบบเวที Thunder Dome ผมแบบก็ไม่เคยไม่เคยขึ้นเราไม่เคยขึ้นปะ
ไม่เคย
ไม่เคยไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่เราดิต้องผมผมไม่เคยขึ้นแต่ว่าผมรู้สึก ตอนที่ไปจริงๆอ่ะมัน fulfill มากเลยแล้วก็ได้เห็นทุกคนแบบ โหอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดหมายถึงว่าไฟมันส่องมาแต่เราเห็นแบบตอนที่ทุกคนแบบเปิดแสงเปิดอะไรอ่ะคือมันสวยมากเลยครับสวยจริง
อ่า moment มันแบบเกิดขึ้นหลายช่วงมาก
แต่ผมว่ามีความสุขนะเพราะเพราะว่าในในรอบนี้เราเราทำงานหนักด้วย
เออ
ๆอืม
มันเหมือนกับเราไม่ได้ไปแบบส่งพลังอย่างเดียวมันเหมือนเราไปรับพลังวันนั้นอะเราเริ่มมาตั้งแต่ตีห้า
เออ
พวกเราสองคนเริ่มตีห้าซึ่งมันก็เสร็จเที่ยงคืนห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามันก็อยู่กันแบบเต็มพิกัด
ใช่ อืม
ยาวนานมาก
มาก และเชื่อว่าแฟนคลับก็คงถูกใจ
เขาบอกว่าเป็น fan con ที่ยาวนานที่สุดในโลก
ยาวนานจริงเป็น
แล้วเริ่มเริ่มเริ่มเร็วด้วย
คือ
กล้าพูดเลยว่าเป็นแฟนคอนที่เช้า
ศิลปิน service service ไม่หยุดอ่ะ
ที่เช้ามาก
ใช่ฮะ
อ่า
เช้าจริงๆสิบเอ็ดโมงใครใครเริ่มสิบเอ็ดโมงขอร้องประตูเปิดสิบโมง
เออ เออ
แต่เราพวกเราตื่นกี่โมงตี
ตี
ตี
ห้า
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 อยากรู้แนวคิดนี้มันมายังไงในการที่เราจะเริ่มเช้าขนาดนี้
เออ
ก็จริงๆมันเริ่มมาจากปีที่แล้วปีที่แล้วอะเราเราเราเริ่มไม่ได้เช้าเท่าปีนี้ใช่ไหมครับแล้วทุกคนแบบก็จะเลิกเลิกดึกมากๆเลยกลัวแบบทุกคนกลับยากแล้วก็แบบว่าหิวอะไรเงี้ยกลัวทุกคนแบบนั่นแหละมันดึกเกินก็เลยปีนี้เราเลยเริ่มเช้าซะเลยแต่ก็สรุปก็คือดึกเหมือนกัน
กลับยาก ก็เลิกดึกแต่ว่า
แต่ก็ไม่ได้ดึกเกินไป
มันทำให้เรามีช่วงเวลาที่ไม่ได้เร่งกับแฟนคลับ
ใช่ได้อยู่กับแฟนคลับนานขึ้น
เออได้อยู่กับแฟนคลับนานขึ้นนิดนึง
อ่า
ใช่แบบ
เออ ที่สำคัญก็คือมันมี moment แบบว่าที่เป็นแฟนประทับใจ last one เนาะ
ครับ
กลับมารวมตัวกันในโอกาสพิเศษ วันนั้นมันเป็นยังไงเต็มตื้นแบบสุดน้ำตาแตกกันไปเลยเออ
โอ้ ดีดีใจเนาะแค่ตอนที่เรารู้ว่าจะตั้งแต่เรารู้ว่าจะมี last one มี section นี้เกิดขึ้นก็โอ้โหมันเป็นอะไรที่คิดถึงแล้วแบบรวมกับการที่เราได้ซ้อมบรรยากาศเก่าๆที่ที่เราเคยผ่านมาด้วยกันปีหนึ่งเนาะพี่แบบมันรู้สึกว่ามัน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 ดีมากๆเลยอะแล้วก็มันกลับมาในเวอร์ชันที่ทุกคนโตขึ้นโตขึ้นมากๆแล้วที่สำคัญคือผมผมว่าไม่มีโอกาสได้ดูแบบไอตัว C เขาเรียกนะ ซี จี เหรอที่เป็นเครื่องบินตกลงมา
อ่า
แบบ แบบจังๆ แต่ว่าพี่อู๋อะเขาก็แบบเสนอว่าตอนแรกมันขึ้นมาแบบเป็นไพ่ไพ่ไพ่เขาแบบลองเสนอเป็นสิ่งสิ่งนี้ดูใช่ไหมเออว่ะมันน่าจะดี แล้วพอเราไปดูย้อนหลังที่แฟนคลับเขาถ่ายอะขึ้นต้าห์อู๋เป็นไดโนเสาร์เป็นออฟโรดแล้วขึ้นอันที่สามเป็นเพชรเนี่ยคือแล้วทุกคนเสียงกรี๊ดมา
อืม อืม
และสุดท้ายจบด้วยแบบเป็น last one
เออ
คือมันเป็นอะไรที่โหขนลุกนะขนาดตัวผมเองไปดูอะผมยังขนลุกเลยก็ดีใจมากๆครับดีใจมาก
ก็ก็จริงๆมันมันเป็นรู้สึกว่าเราอยากให้น้องๆกับเพื่อนๆเราอะยังไงก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของพวกเราทั้งสองคนเขาเองก็เป็นอีกหนึ่งแรงที่ที่ทำให้พวกเรามาอยู่ตรงนี้แล้วก็เหมือนที่ผมพูดไปในแฟนคอนแหละว่าเอ่อ last one คนทำให้ผมโตขึ้นมาเป็นต้าห์อู๋ก็อยากให้ทุกคนได้อยู่ในร่วมในความทรงจำดีๆในวันนั้นด้วยก็เลยเกิดเป็น story ขึ้นมา
แฟนคลับบอกว่าตามแก้บนไม่ทั เลยพอเห็นละวันขึ้นมาบนเวที
มีคนโกนหัวแล้วพี่
โอ้
ใช่มีคนโกนหัวบอกเห็นร้านว่าจะโกนหัวแล้วโกนไปแล้ว
โกนไปแล้วโอ้โห
อุ้ยพวกคุณทำจริงเนาะ
ทำจริงโอ้โหสุดยอดมากอ่ะ
เออ
เป็นคนจริงเนาะ จากนี้เราจะกล้าท้าแฟนคลับไหมเนี่ยฟัง
ผมไม่
เออ
ไม่ได้ท้าเขาเขา
ได้ท้า เขาทำเองเลย
เขาทำเองนะ
เออ
เออ
จริง
ใช่
เออ
เราเราเห็นตอนเขาบนหรือเปล่าอย่างนี้เราเห็นตอนที่เขาบนไหมแล้วเราแบบแอบกระหยิ่มยิ้มย่องในใจว่าแบบ
เออ
อุ้ย
เราไม่เห็นปกติผม
ผมเอาจริงๆผมไม่เห็นนะ
ผมจะเห็นแบบ อมเท้าหมาอะไรอย่างเงี้ย
เอาอมเท้า
เออ
อันนี้เห็น
อะไรเห็นอยู่
เออ
แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่เห็นจริงเห็นจริงๆคือตอนเขาแก้บนแล้ว
เออ
ใช่
ก็เป็นความลับ
ผมก็เลยต่อไปนี้ก็เลยจะพยายามหาแก้บนอะไรเยอะๆโดยเฉพาะที่แก้บนแจกตังค์
อ่า
ผมจะไปคอมเมนต์ไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกดกดหัวใจไว้คอมเมนต์ไว้
แย่งก่อนแย่งก่อน
เหมือนว่าอะไรกดดันไปในตัว
ใช่ครับ
อ่า
เออใครใครยังไม่ทำเดี๋ยวตำรวจลงเนาะ
ใช่หาหาหาจ็อบเสริม หาจ็อบเสริม
อ่ะเดี๋ยว
อาซีรีส์ลูก
เอาแต่ซีรีส์กันหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้าง
ซีรีส์ครับ
โอ้โหซีรีส์ช่วงนี้ก็แบบโอ้โหเราอยู่ในค่ายค่ายแบบว่าเราเราสนุกดีครับก็ตอนนี้ก็ถ่ายไปแบบค่อนข้างหลายคิวแล้วแล้วก็เป็นอะไรที่
อืม
สนุกนะสนุกได้ได้แบบลองหาอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นอะไรที่ ทั้งท้าทายสนุกได้ explore อะไรสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆก็ บรรยากาศโอเคฮะชอบชอบ
ก็สนุกครับเราได้ร่วมกับรุ่นใหญ่ค่อนข้างเยอะ
เยอะมาก
ยิ่งใหญ่
คือเหมือนอ่าละครเอ้ยซีรีส์เอ้ย
เออเออ
เดี๋ยวต้องรอดูวันสนั่นจอจะมีอะไรให้ดูหรือเปล่า
เออ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเปิดไปแล้วจะพูดอะไรได้มากกว่านี้แต่บอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอนคือมันไม่ใช่แค่พวกเราสองคนเราเราได้ได้เจอกับคนอีกหลายๆคนเลยที่ที่จะมาทำให้เราแบบว่าในในด้านการแสดงคือมันมันทำให้เราได้มาเก็บประสบการณ์จากเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นมุมมองใหม่ๆรวมถึงผู้กำกับที่เราไม่เคยทำงานด้วยมันก็จะเป็นบรรยากาศกองอีกแบบหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันได้เรียนรู้อะไรค่อนข้างเยอะจริง
แต่ต้าห์อู๋อยาก spoil นะ
ๆอยาก spoil มาก
เฮ้ยจริงๆรออีกโอ้ย ใกล้แล้วแหละเราก็แบบใกล้แล้วเพราะว่ามันมีมันมีเสียงหลุดออกมาบอกว่ารู้ว่าจะปล่อยอะไรช่วงไหนใช่ไหม ก็เดี๋ยวรอดูฮะใกล้แล้วครับทุกคนจริงๆโอ้ยเยอะ
แล้วถ่ายซีนพีคๆด้วยกันไปยัง
หมดแล้วครับจริงๆเยอะแล้ว
เออ
เยอะเยอะแล้วเยอะแล้ว
นะ เยอะแล้วเยอะแล้ว
เยอะแล้วที่ที่ว่านี่คืออะไรครับพี่
เราเราคิดว่าอะไร
อะไรพีคอะไรพีคเออ
โอ้ยมีหลายพีคเลย
ต่อยกันหรือเปล่าฮะ
อุ้ยซีนนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นบริการ
อาจจะไม่ใช่แค่ต่อยก็ได้อาจจะยิ่งกว่าต่อย
เ
เออ
ผมว่าต่อยมันมันมัน
ออ ต่อยด้วย
ต่อยด้วย
ธรรมดาไปแล้ว
อะไร
อะไร
เตะกันเหรอ
เออเอ้ย
แต่ผมเป็นบริการเขาอาจจะทำร้ายผมก็ได้
ยิ่งกว่านั้น โอ
เออ
มันอาจจะ
้ย
มันก็ไม่แน่
ไม่ได้ต่อยด้วยหมัดไงต่อย
เออต่อยด้วยอะไรจ๊ะ
เฮ้ย ศอกครับ
อ๋อ
จริง ต่อยด้วยศอกอะไรอย่างเงี้ยหมัดเบื่อแล้วฮะ
ไหนไหนสักท่านี้ยังไงนี้ต่อยด้วยศอกยังไง
เขาต้องต่อยผม
ซ้อมคิวบูมาไหนไหนลองหนึ่งสองสาม
โอ้โห
อ๋อคนละฝั่งคนละฝั่งคนละฝั่ง
ได้แค่ตรงนี้แหละได้แค่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวรอดูรอดูรอดูเลยมันจะ อะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆครับ
เออ
อะไรใหม่ๆได้ไหม
ใหม่ใหม่คือมันใหม่ในแง่การแสดงเราด้วยไหมหรือว่าใหม่ด้วยบทบาทหรือแบบยังไงบ้างสำหรับเรา
หมดครับ ผมว่าสำหรับผมคือทั้งหมดเลย เพราะว่าในเรื่องของการการแสดงบทบทแบบนี้ก็ยังไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็ ในเรื่องของ character ก็ยังไม่เคยเล่น เพราะว่าเราก็ยังผ่านการแสดงมาไม่ได้เยอะมาก ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็สนุกครับอย่างที่พี่อู๋บอกเราได้ร่วมงานกับแบบผู้ใหญ่หลายท่านเลย ก็ก็รู้สึกว่าได้เก็บเกี่ยวได้เติบโต แล้วก็ได้แบบพัฒนาฝีมือการแสดง ได้เรียนรู้การแบบเออนี่แหละคือการทำงานของการไปถ่ายกองซีรีส์นะ เป็นแบบนี้ ครับมันทำให้เราโตขึ้นด้วยครับ
อะไรใหม่ๆที่ว่านี่คือแล้วถ้าเป็นซีนหวานนะมันจะใหม่ยังไงบ้าง
โอ้ย
เออหวานแบบใหม่ๆเอาเหรอ
เรื่องนี้มันอาจจะไม่หวานนะ ใช่มันเป็นคิดซะว่าเป็นละครเรื่องอาจจะขมก็ได้
เออ
อันนี้อยากให้แบบเผื่อใจไว้หน่อย
เออ
ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกเดี๋ยวนั่งร้องไห้กันไม่รู้นะ
เดี๋ยวใจไว้ มัน
เออ
ไม่ใช่แบบทุกคนถ้าดูต้าห์อู๋ออฟโรดเลยของเรื่องที่ผ่านมา อันนี้จะเป็นแบบโอ้โห โอ้โหอ่ะ รอดูครับ
พูดได้แค่โอ้โห
พูดได้ว่าโอ้โหเลยครับ
อ่าก็อยากให้ตั้งตารอไหมคะ
จริงๆตั้งตารอครับตั้งตารอ
ตั้งตารอตั้งตารอแต่ตั้งตารอสนุกแน่นอนเพราะว่าอย่างอะไรใหม่ๆเองผมเองก็รอบนี้ใช้ผมจริงที่ยาวขึ้นแสดงแล้ว
เออ
รอบที่แล้วจะเป็นผมสั้น แล้วผมปลอม
เออ
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นผมจริงที่ยาวขึ้นแล้วครับ
ครั้งนี้เป็นผมจริงแล้วเนาะ เออในที่สุด
ในที่สุดมันก็ออกมาแล้ว
เออ
ครับความจริงที่เราเปิดเผยแต่ปอยก็ของจริงนะวันนี้ไม่ได้ทำมา
ปล่อยวันนี้ของจริง
วันนี้ไม่ได้ทำมา
ปอยไม่ได้ดึงแล้วหลุด
ไม่หลุดครับวันนี้ไม่หลุดวันนี้ไม่ได้ติดมาของแท้
วันนั้นช็อกจริงนะ
เออวันนั้นดึงแล้วหลุด
ไอ้วันนั้นช็อกจริงไม่คิด
ในแฟนคอนดึงแล้วหลุด
เฮ้ย
มันมันเต้นแล้วมันไม่ไหวแล้วฮะ
พี่ติด
ผมคิดว่าต้องดึงแล้ว
เออ
ไหนๆมันจะหลุดแล้วผมก็ดึงเลย ชิงก่อน
เออเดี๋ยววันเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมต้องเช็คบ้างแหละ
อันนี้จริงปะเนี่ย
โอ้โหอันนี้จริง
เอออันนี้
โอเค
โอ้โหไม่
ดึงไม่หลุดนะคะติด
ไม่ไม่ได้เลย ดึงมานี่คือหลุดทั้งหัวนะ
อ่า
เออ
อ่ะพี่อู๋ถามถามอีกเรื่องล่าสุดเนาะมีการบริจาคเนาะ ให้ช่วยน้ำท่วมแล้วก็ชายแดนด้วย
ครับ
มันก็เป็นเรื่องราวที่เราตั้งใจเนาะ
ผมว่าในในในปีนี้นะครับมันมีสถานการณ์ที่ที่มันค่อนข้างทำให้เพื่อนมนุษย์ของเราเนี่ยตกที่นั่งลำบากค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆผมไม่ได้ไม่อาจจะไม่ได้มองเรื่องบริจาคเพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เริ่มมีเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามอะผมก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเป็นเราเป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์แล้วกันเรามียอด follower ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะช่องทาง X หรือว่า Instagram อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า TikTok แค่รู้สึกว่าถ้าได้ช่วยแชร์ทีละนิด มันก็อาจจะทำให้เป็นเป็นประโยชน์ต่อใครสักคนหนึ่งขึ้นมาก็ยังดีอย่างเช่นตอนแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยมัน มันเราไม่รู้ว่าบางทีเรากว่าได้เปิดทีวีหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีแฟนเราอาจจะไม่ได้เปิดทีวีอยู่ซึ่งสิ่งสำคัญที่ผมห่วงอ่ะคือคือแฟนๆของผมแต่ถ้ามันสามารถไปได้ไกลกว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประโยชน์ต่อเขาเช่นเดียวกับเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าชายแดนไทยกัมพูชาเองมันก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าผมว่าทุกคนน่ะ
อ่า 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 อ่า
concern กับมันแล้วก็อ่านสิ่งที่มันน่าเป็นห่วงที่สุดคือชีวิตเพื่อนมนุษย์ของเรา
อืม อืม
มันมันจะเป็นยังไงกันบ้างเขาจะใช้ชีวิตกันยังไงมีคนเห็นหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะผมว่าเวลามันสำคัญมาก
อืม
คือถ้ามันช้า แล้วถ้ามันเสียไป
อืม
หนึ่งชีวิตมันก็สำคัญ ผมว่าอันตอนนี้มันตอนณณช่วงเวลานั้นเลยไม่ได้โฟกัสอะไรมากมายนอกจากแบบ ทำให้มันไปถึงจริงๆอะไร
มีคนใกล้ชิดหรือคนสนิทที่เราได้รับผลกระทบกับเรื่องทั้งน้ำท่วมแล้วก็เรื่องชายแดนบ้างไหม
โอ้ก็จะมีแฟนแฟนแฟนออกมาบอกว่าน้ำท่วมมาบ้างแล้วหรือว่าอ่าในช่วงที่มีเหตุการณ์ก็ต้องอพยพมาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีเขตพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงใช่ไหมครับก็มีหลายๆคนที่กระทบแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังจะต้องยังไม่สงบเนาะมันก็ยังจะต้องแบบว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่รวมถึงน้ำท่วมเองเหมือนกันตอนนี้มันก็ลามมาค่อนข้างเยอะแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังยังจะต้องเฝ้าระวังต่อไปซึ่งมีแฟนคลับแน่นอนกระทบอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นญาติอะไรไม่มีครับ
อืม อืม
เราเองก็ตามข่าวอย่างใกล้ชิด
แฟน
ใช่ครับยังตามข่าว
แฟนๆก็ให้ความแบบว่าให้ความชื่นชมว่าเราติดตามข่าวสารบ้านเมืองอะไรอย่างนี้
ก็
ให้ความสำคัญ
อืม
อย่างที่บอกแหละครับพอมันมันช่วยได้อะประมาณนี้มันก็มันก็อยากจะช่วย
อ่ะ
ครับก็
เออแต่ก็เรียกว่าเรื่องเรื่องที่เราแบบมีเจตนาดีเนาะในการทำก็เป็นเรื่องนึงแต่อีกเรื่องหนึ่งคือขำขันคือชื่อบริษัท
เออ
ชื่อบริษัทยังไง
เปิดเปิดมาทุกครั้งเป็นไวรัลทุกครั้ง
ครับ
เออมันเป็นไวรัลตลอดว่าชื่อบริษัทคุณคือมันแบบว่าโซจึ้ง
ผมก็ ผมก็ผมก็ฮาเหมือนกันนะที่คนคนมันมีรอบ
เออ เออ
แคปมา
นึงไปแล้วรอบตอนก่อนเปิดบริษัทไปแล้วตู่อ้าอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามารอบนี้คนก็ฮาเข้าไปอีกผมรู้สึกมันมันก็เป็นอีกอีกหนึ่งอันที่ทำให้คนแบบว่าแวะแวะมาผ่อน
เออ เออ แวะมา
ทำหน่อย
คลายได้บ้างใช่ได้ยิ้มยิ้มแต่มันก็
ยิ้มเออ เออ
มันก็มันก็เป็นเป็นน้ำใจด้วย
อ่า
มันก็เป็นอะไรที่ตลกตลกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ตลกดีแต่มันเป็นโง่เฮงที่ดีนะผมก็ยังยืนยัน
อ่า อ่า เออ
เออ
ตามสูตรตามเลขอะไรก็ตามครับ
เออ เออคือเราคำนวณคำนวณมาแล้ว
คือดูมาครบแล้ว
คำนวณมาแล้วครับ
เออ
ตกเลขรับทรัพย์
เออ
คำนวณด้วยตัวเอง
คำนวณด้วยเว็บครับ มันมีเว็บเลิกเขียนอยู่ฮะให้ดูเลขอะไรอย่าง
เออ
เอาแสดงว่าเราเข้าไปศึกษาเข้าไปแบบว่าประมวล
เงี้ย
เออ
อุ้ยสำคัญนะครับ
เออ
สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถเบอร์หรือว่าทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ เออมันตกเลขอะไรคะเนี่ยมันตกเลขอะไร
อ่าอ่าบอกไม่ได้จริงครับ ไม่แน่ใจว่าสิบหกหรือเปล่าเคยเคยดูจำไม่ได้
เออ อ่า
อ่าออฟโรดมีปรึกษาบ้างไหมเรามีแผนจะตั้งอะไรแบบนี้ไหม
ผมมีแต่ผมไม่ค่อยเปิดเผยฮะ
อ่า
ผมหลังล่าสุดที่ผมผมก็ช่วยเหมือนกันแต่ผมก็ปิด
เออ
ใช่ฮะช่วงนี้
ชื่อชื่อชื่อเป็นความลับเลย
เดี๋ยวกลัวชื่อมันจะจึ้งกว่าสุว่าแล้วตอน ใช่
ดูดูขิงนะดูขิงนะ
ใช่มันมันอาจจะกลัวแบบว่าเอ้ย
ได้ดูดวงหรือเปล่า
อะไรนะ
แล้วก็มีเรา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 มีชื่อที่เราชอบอยู่แล้วเราก็เลยเราเราตั้งชื่อตามสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าเก็บไว้เป็นความลับต่อไป
ใช่
ใช่
เป็นความลับต่อไป
ของผมเป็นคนแบบว่ามูไง
เออ
บางคนเขาต้องต้องแบบว่าเรา
อ่า
พิกโซ
มันต้องดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า branding
เออ
ของผมถ้าไปแนว branding จะเออและเอ้ยไอบริษัทจริงปะเนี่ย
เออ
อันนี้เอาฮาปะเนี่ย
เออ
อันเออคือเวลาเวลาเรายื่นอินวอยไปเวลาทำธุรธุรกิจธุรกรรมเนี่ย
เออ
เขินเหมือนกันนะครับ
เออ
เออบริษัทนี้ใช่ไหมคะหรือว่าเวลาเราไปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบอุ้ย
ออกหัวบินน่ะเหรอ
ออกหัวบินใช่ไหมเนี่ยของจริงไหมเนี่ย
เออของจริงหรือเปล่า
เคยมีประสบการณ์ตรงนี้ไหมที่แบบเอ๊ะ
ได้ยิ้มแล้วกันครับเขาเอาไปดูแล้วเขาก็ อะไรแบบนี้
อ่ะก็แค่ยืนยันนะว่าชื่อบริษัทนี้มี
มีที่มา
มีจริง
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คร
ขอับคุณค่ะพี่อู๋พี่โรส
บ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะขอทางนี้ก่อนละกัน
ครับ
อีกทีนึงลูกอ่ะ
โอเค
พอเสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่ขอแบบไม่เอาใหม่
ขออะไรคะ
พี่ขอแบบไม่เอาใหม่
ขออะไรไหมจ๊ะ
สองทั้งคู่เลยลูกอันนั้นไฟมันลงเหลืองอ่ะให้พี่ให้พี่ก่อน
ต้องไม่เลทจากที่นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เอามือถือพี่ลูก ไปจากพร้อมหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งกดหนึ่งสองสาม